สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีมังกรนะคะ หรือใครทราบลัคนาดูประกอบกันได้เลยนะคะ ดูตามชาร์ตนะคะ ชาวราศีมังกรคือผู้ที่เกิด สิบหก มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ อาจารย์เองโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์ค่ะ คุมเนื้อหาแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม ถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อาจารย์ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่อาจารย์มาช้ามากๆเลยโอเค เรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ ดูฝั่งชาวมังกรคนมีคู่ก่อนนะคะ คนไม่โสดคนชาวมังกร ตอนนี้สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ความรู้สึกของชาวมังกรเป็นยังไง อ่า พลังงานไพ่ท่านได้ไพ่เด็กเด็กถือดาบ เจ้าหญิงถือดาบนะคะ ในหน้าไพ่เนาะ แล้วก็มีไพ่ อัศวินไม้นะคะ อัศวินเหรียญ ไพ่อัศวินขึ้นสามใบเลยนะ วิกตอรี่ค่ะ หกไม้เท้า อัศวินขี่ม้าขาว แล้วก็ได้ไพ่ห้าถ้วย ขออีกใบนะ ได้ไพ่ทำร้านนะคะ โอเคค่ะ หน้าไพ่ของชาวมังกรตอนนี้มี <laughs> รูปภาพยืนคอตกมองถ้วยที่มันล้มอยู่ข้างหน้าน่ะนะคะ แต่มันมีถ้วยอีกสองใบที่ตั้งอยู่ คุณไม่หันกลับมามองเลยอ่ะนะคะ อาจารย์จะมองว่าคุณยังรอคอยคนเก่ายังคิดว่า หกไม้นะคะ วิกตอรี่เนี่ยก็คือคนเก่าๆที่อาจจะห่างหายไปขาดการติดต่อเพราะหนึ่งอาจจะมองว่าเขาอยู่ทางไกลเนาะ อาจจะอยู่คนละประเทศกับคุณก็ได้ หรืออยู่คนละจังหวัดกับคุณอ่าหรือแม้กระทั่งช่วงนี้มันโควิดก็เจอกันยากก็ได้เนาะอืมอาจจะยุ่งงานนู่นนี่นั่น แต่คุณก็ยังมีความรู้สึกว่า ยังรอคนนี้ละต่อให้อาจารย์มองนะ คุณก็มีเสน่ห์นะอ่าเด็กถือดาบเจ้าหญิงถือดาบเป็นคนเก่ง เป็นคนที่แบบใครๆก็เข้าหานะคะไพ่อัศวินไม้ด้วยความสวยความหล่อของคุณนะ ถ้ามังกรชายก็หล่อแล้วก็ดูเท่ดู แบบทะมัดทะแมงดูแบบอืม perfect อ่านะคะคุณผู้หญิงก็เหมือนกัน อาจารย์มองมีคนสนใจคุณหลายคนน่ะหลายคนนะอ่ามีคนสนใจคุณหลายคนแต่คุณไม่มอง เพราะคุณปักใจกับคนคนนี้แล้วคุณไม่เปลี่ยนใจนะคะไพ่ Temperance ก็อาจจะมองว่าคุณรอเขาเดินทางกลับมาเนี่ยรอเขาเสมอเนี่ยอ่าให้อภัยกันเสมอไม่ว่าจะเป็นอะไรเกิดขึ้นในที่ผ่านมาเขาอาจจะ บางครั้งก็อาจจะทำให้คุณเจ็บปวดบ้างมีคำพูดที่ที่ <laughs> ที่ ไม่อะไรอะที่ไม่รักษาน้ำใจกันก็มีนะอาจารย์มองเพราะไพ่เด็กถือดาบอาจจะมอง action ของการแบบใช้คำพูดที่โผงผางตรงไปตรงมาบ้างนะลืมอะคนเราบางครั้งก็ลืมตัวลืมสติไปอย่างนั้นก็มีนะคะแต่เหมือนมังกรก็เออก็ให้อภัยอะนะคะโอเคทีนี้เรามาดูคนนั้นของชาวมังกรอะคนที่คุณรออยู่เนี่ย เขา รู้สึกยังไงกับคุณอยู่นะตอนนี้ เขาคิดยังไงเขารู้สึกยังไงกับชาวมังกร เอ่อ อาจารย์มองเขาก็ยังมองว่าคุณเป็นคน สำคัญอยู่นะ อ่าแต่ แต่ว่าเหมือนกับยังไงอะ คือเขาอาจจะมีปัญหาค่อนข้างเยอะในแง่ของ ความมั่นคงของเขาก็ได้นะอาจารย์มองไพ่เก้าเหรียญน่ะกับเก้าไม้เท้ามันเป็นสิ่งที่คนรักของชาวมังกรนะต้องการสร้างให้ตัวเองเนี่ย มีความมั่นคงทางการเงินทางการงานทางสถานะทางสังคม เพราะว่าคุณอาจจะมีสถานะที่สูงส่งกว่าเขาหรือเปล่าล่ะราชินีไม้ขึ้นมาเนี่ยขยายด้วยเก้าเหรียญแต่ตัวเขาก็เลย มีความรู้สึกแบบมีปมด้อยในใจก็ได้เขาต้องการให้เขาโดดเด่นขึ้นมา มีความพร้อมมากกว่านี้เนี่ยอาจารย์ว่าใช่เลยเขาทุกข์อ่ะ เออเขาไม่ต้องการให้มีใครมองว่าเขา เขาอาศัยบารมีคุณเกาะคุณเกาะคุณอาศัยชื่อเสียงคุณก็ได้นะคะเขาเครียดเขาคิดเยอะเลยเนาะ คนของคุณคนนี้เขาคิดเยอะนะอืม นะคะเขาไม่อยากให้คุณต้องมาเสียภาพลักษณ์ในการที่คบหากับเขาคุยกับเขาแล้วคนอื่นมองว่าเขาไปเกาะคุณก็ได้นะนี่คือประเด็นปัญหาในแง่ของสถานะทางสังคมที่ต่างกันนะอาจารย์มองประมาณนั้นอยู่นะคะเขาก็เลยเครียด และตัวเขาเองมันยังไม่มั่นคงเท่าที่ควรไงคะเขาก็เลยต้องการแบบนี้อขอขยายความเพิ่มแล้วจะยังไงต่อนะคะไพ่ Justice ขึ้นมา ไพ่สามเหรียญ แน่นอนล่ะค่ะว่าก็ยังต้องมีการรักษา ความสัมพันธ์กันต่ออยู่ก็ยังมีการพูดคุยแหละยังไงเขาก็กลับมาแหละไพ่ Justice มาอธิบายเหตุและผล สามเหรียญพูดคุยกับคุณนะคะเด็กถือถ้วยว่าคุณเองก็ยังเป็นคนที่อยู่ในใจเขาอยู่นะคะ เขาไม่ไปไหนหรอกนะคะสิบดาบถึงแม้เขาจะนิ่งเขาจะ ไม่ได้เขาเรียกติดต่อหรือ action มากมายเหมือนเดิมแต่เขาก็อยากให้คุณรู้ว่าเขาไม่เปลี่ยนใจนะคะ เขาไม่เปลี่ยนใจเขาก็ยังอยู่ตรงนี้แหละไพ่ Chariot กับแปดไม้ก็ยังพร้อมที่จะฟันฝ่าอุปสรรคพร้อมที่จะเดินหน้าพร้อมที่จะประกาศชัยชนะความสำเร็จในแง่ของ ความรัก ให้คนในสังคมคนทั้งโลกได้รู้ก็ได้ว่าเขา รักมั่นอยู่ที่คุณและพร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเขาเองเพื่อคุณด้วย อ่าเป็นไพ่ที่ดีมากนะไพ่ Chariot ต้องไปอย่างนั้นเลยนะคะเห็นมาสฟิงค์สองตัวเนี่ยอ่าพร้อมที่จะลากรถศึกคันนี้ไปถึงเส้นชัยเป้าหมาย สัญลักษณ์ดวงดาวที่อยู่หน้ารถเนี่ยความสำเร็จความสมหวังจะเกิดขึ้นระหว่าง คุณสองคนได้เพราะคนนี้เขา ทำเพื่อคุณจริงๆนะโอเคเรามาดูดวงคนโสดบ้างนะคะ ดวงคนโสดชาวมังกร อ่าขึ้นไพ่สามถ้วย อัศวินถ้วยก็ต้องบอกว่ามังกรคนโสดคุณจะได้ข่าวดีอ่ะจะมีคนมายื่นความรักให้คุณแน่นอน เออไม่ว่าคนนั้นจะ เจอกันเพราะสังคมโซเชียลก็ได้นะการพูดคุยหมายเลขสามเนาะ การสื่อสารนะคะหมายเลขสองหมายเลขสาม มันหมายถึงการสื่อสารนะคะแล้วก็หนึ่งถ้วยเป็นความรักที่สมบูรณ์ด้วย เป็นสิ่งที่ เราจะได้ครอบครองอ่ะอืมเพราะเขายื่นความรักให้เราจริงๆนะคะ อ่าไพ่เดทอาจจะแปลคน คนที่มีตำหนิมาก่อนก็ได้เป็นพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้หรือเป็น คนชาวต่างชาติเป็นชาวราศีพิจิกราศีเมษที่จะเข้ามาก็ได้หรือชาวธาตุน้ำ คนอื่นอ่าธาตุน้ำถ้าอ่าราศีอื่นก็จะมี อ่ากรกฎ พิจิกมีนก็ได้นะคะแต่ไพ่เดทก็คือไพ่ประจำราศีพิจิกนะคะส่วน Emperor ก็เป็นไพ่ประจำราศีเมษนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ที่ชาวมังกรจะเจอคนเข้ามาแบบนี้หรือแปลเป็นพ่อไม้แม่ไม้ที่จะเข้ามาก็ได้นะคะที่จะสมหวังแต่คุณไม่ต้องไปกังวลมากกับสถานะของเขาที่อาจจะ เอ่อเป็นคนที่มีตำหนิมาก่อนแต่อาจารย์อยากให้คุณเปิดใจกับคนนี้นะถ้าเป็นเหมือนที่ไพ่ขึ้นนะให้โอกาสกันอาจารย์ขอดูหลังไพ่นี่ไงนะคะคุณก็จะสมหวังทุกคนมี เรื่องเก่าๆกันทั้งนั้นแต่อยู่ที่ว่าเราจะมองข้ามปัญหาเก่าๆของกันและกันได้อย่างไรนะคะมันไม่มีใครที่จะอุ้ยไม่มีความรักเก่าไม่มีปัญหาเก่านะคะทุกอย่างมันมีทางออกและทางแก้นะคะขอให้คนนั้นตัดสิ่งเก่าแล้วเริ่มต้นกับเราเท่านั้นแค่นั้นเป็นพอค่ะโอเคมาขอดูไพ่คำแนะนำนะคะ อืมเป็นไพ่ที่สวยงามนะคะ ก็แปลว่าในที่สุดแล้วก็จะสมหวังในรักนะคะเป็นไพ่เฉลิมฉลองเป่าเค้กวันเกิดกันเลยนะคะก็แปลว่า เฉลิมฉลองในแง่ของความรักความสัมพันธ์ที่ ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีความจริงใจต่อกันความรักสุขงอมก็อาจจะประกาศข่าวดีได้นะคะเฉลิมฉลองข่าวดีกันนะคะ เราขยายความด้วยไพ่ฟังใจนะคะชาวมังกรจะได้ข่าวดีแล้วเนี่ย ไพ่ใบนี้ชอบออกมาเตือนมากกว่านะอาจารย์มองนะคะ เตือนก็คือเหมือนที่บอกแหละว่าคนเราอ่ะอย่าหักหลังกัน อย่าเป็นชาวนากับงูเห่านะอ่าต้องรักกันเหมือนไพ่ใบนี้เห็นไหมฮะรูป รูปอ่าแก้วมันมี คล้ายๆสองเหรียญนะคะมันมีลักษณะของแรงเหวี่ยงที่หมุน หมุนกลับมาที่เดิม ความรักก็เหมือนกันนะคะมันจะมีจังหวะขึ้นลงมีจังหวะที่มีปัญหาบ้าง บ้างนะคะมีจังหวะที่มีปัญหาบ้างแต่ถ้าเรารู้จักแบบ balance คือ มีการปรับ อืมมันก็จะทรงตัวอยู่ได้อาจารย์พูดอย่างนั้นนะในเรื่องของความรักต้องมีการปรับปรับสมดุลเข้าหากันนะคะ แล้วคุณจะมีความสุขแค่ไหนในเมื่อถ้าคุณทำได้แบบที่ไพ่ขึ้นนะก็คืออย่าหักหลังอย่าแว้งกัดกัน <laughs> ต้องซื่อสัตย์ต่อกันนั่นแหละนะคะความรักถึงจะ ถือว่าเป็นความรักที่แท้จริงนะคะ make the effort นะคะ attraction ก็เหมือนกับว่าความพยายามที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นก็ได้ความรักถ้าเราเสน่หาอะไรเราก็ต้องเฝ้าที่จะต้องเข้าหาสิ่งนั้นแหละค่ะ attraction เหมือนคนเข้าไปดมดอกไม้ก็เหมือนกับต้องเข้าถึงต้องพยายามนะคะอ่าแล้วคุณจะรู้ว่าความรักเนี่ย เมื่อเราทำตัวเราให้มีเสน่ห์ก็ได้ attraction คนคนนั้นก็พยายามที่จะเข้าหาเราเองแหละหรือถ้าเราชอบใครก็พยายามที่จะต้องเข้าหาเหมือนกันอาจารย์มองอะไรก็ตามถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่เฉยๆคุณจะสมหวังไหมถ้าการเริ่มต้นโทษทีถ้าการเริ่มต้นอะไรก็ตามมันต้องมีแรงบันดาลใจหรือ active ที่จะต้องเข้าหาสิ่งนั้น ถึงจะเกิดความสำเร็จนะคะบางคนบอกว่าอยู่แต่บ้านไม่ได้ไปไหนจะเจอใครได้ยังไงเอ่ออันนี้อาจารย์ก็ต้องบอกว่า ย่อมจะไม่เจอค่ะ <laughs> ย่อมจะไม่เจอเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างโอกาสแรงบันดาลใจตัวเองแล้วจะเจอค่ะก็ขอให้สมหวังนะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ